สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Minecraft 1.8 Snapshot นะครับ และในวันนี้ผมก็จะมาเพิ่มเติมของวิดีโอที่ผมเมื่อลงไปเมื่อ 2 วันก่อนครับ ที่ผมพูดถึงแบนเนอร์อย่างเดียวเลยนะครับ เมื่อวิดีโอ 2 วันก่อนที่เนี่ย รู้สึกว่า มันยาวจริงๆครับ เพราะว่า แค่ ไอ้ แบนเนอร์นี่ก็เยอะเหลือเกินนะครับ ดูลายสิครับ แล้วนี้ผมก็ โละทำให้มันสวยๆเล่นๆนะครับ แล้ววันนี้ผมก็จะมาเพิ่มเติมนะครับ สิ่งที่จะมาเพิ่มเติมก็มีอยู่ 2 เรื่องนะครับ ก็อย่างแรกก็คือเพิ่มเติมเกี่ยวกับแบนเนอร์อะไรนิดหน่อยนะครับ แล้วก็ ตรงนู้นครับผมก็เตรียมเซตพื้นที่สำหรับที่เปลี่ยนแปลงใน Minecraft Snapshot นี้ครับ 14w30a นะครับ แล้วก็มาเริ่มกันเลยครับไอ้แบนเนอร์เนี่ยครับ เราก็มาต่อกันปึ๊บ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  ผมอยากจะบอกว่าใน1แบนเนอร์เนี่ยครับ ในแบนเนอร์1อันอ่ะ คุณสามารถใส่ แบบลวดลาย ใส่ลวดลายได้มากสุด 6 อย่างนะครับ ไม่ใช่ใส่ได้อย่างเดียวแบบที่ผมทำเมื่อวิดีโอที่แล้วนะครับ ก็แบบประมาณว่าอะไร สมมติผมจะทำธงชาติอย่างนี้ธงชาติไทยฟืบ อย่างนี้นะครับ ก็จะได้แถบมาหนึ่งมา แล้วคุณจะ ทำลายข้างล่างต่อฟืบอย่างนี้ก็ได้ ก็คือทำซ้ำได้แล้ว สังเกตข้อความข้างขวานะครับ ไว้แบนเนอร์ก็จะมี red top strip กับ red bottom strip นะครับ และผมก็จะเอามานะครับ อันนี้คือลายที่2ใช่ไหมครับ ต่อไปลายที่3ผมก็จะทำแถบตรงกลางใช่ไหมครับปึ๊บเป็นธงชาติไทย นี่ แดงขาวน้ำเงินขาวแดง ก็โอเคแล้วนะครับ แบบนี้ ว้าว Clear the sky ปึ๊บ นาน เตรียมไว้พอดีเลย Clear the คือผมเตรียม command block ไว้ครับ แล้วให้ใส่งี้ปุ๊บ เวลาฟ้ามืดก็กดเลย พอดีเลย <laughs> ตอนนี้ก็จะได้ธงชาติไทยแล้วแดงขาวน้ำเงินขาวแดง แต่ผมจะลองทำให้ดูนะครับว่า มันใส่ได้สูงสุด 6 pattern นะครับ ก็นี้ใส่ไปแล้ว 3 ต่อไปอันที่ 4 นะครับปึ๊บ Black Creeper เพิ่มมาอีกอันนึง ลายที่ 5 ลายที่ 5 อะไรดี เอางี้แล้วกันปึ๊บปึ๊บปึ๊บอย่างนี้ แล้วก็สุดท้ายลายที่ 6 ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ อุ้ยเอางี้กัน อย่างนี้ นี่ครับ 6 ลายครับ แต่ถ้าคุณจะลองใส่ลายที่ 7 พยายามนะครับ ถ้าจะทำลายที่ 7 ฟึบ สมมติจะเอาวางตรงนี้ปุ๊บ ไม่ได้ละ ที่เป็น pattern ที่เป็นสี่เหลี่ยมตรงมุมนะครับ ก็ทำไม่ได้แล้ว เพราะว่ามันได้สูงสุด 6 ลายนะครับ แล้วเราก็จะได้ธงชาติไทยหน้า creeper ต่อมาครับ อีกอย่างหนึ่งนะครับ เกี่ยวกับ เรื่อง การใช้ แบนเนอร์ครับ เราจะ game mode 1 เอ้ย game mode 0ครับ นี่ครับผมมี แบนเนอร์หน้า creeper อยู่นะครับ ถ้าผมเอาไปใส่ cauldron ปุ๊บ ก็จะกลายเป็นการล้าง pattern นะครับ สังเกตดีๆ ตอนนี้มือผมถือ สีเขียวแล้วนะครับ ตอนนี้มือผมถือสีเขียวนะครับ นี่ และ เท่าหน้า creeper ไปใส่ปุ๊บ อีกทีนึงก็จะได้สีเขียวอีกแล้ว ปึ้ง ก็เหมือนกับการใช้ potion นะครับ เหมือนเวลาที่เราจะ สร้างผลิตยานะครับ จะปรุงยา คลิกเหมือนกันเลยครับ คลิกขวาแล้วก็จะได้ pattern เปล่านะครับปึ๊บ แล้วเวลาทุบปง เวลาทุบก็ใช้ axe ทุบได้นะครับ แล้วก็ แบนเนอร์ ถ้าคุณจะพยายามเอาไปทำคล้ายๆ potion นะครับ ที่เอาอันนี้จะเป็นน้ำ infinity ก็คุณก็ทำไม่ได้ครับโป่ง ก็จะเป็นอย่างนี้ครับ แล้วผมก็รู้สึกชอบมากเลยครับ เวลา นี่ครับ มันสั่นไหวเมื่อลมพัดอย่างเงี้ย <laughs> ชอบอ่ะ เนี่ย อย่างเงี้ย สองอันซ้อนกันก็ซ้อน เนี่ย คิดได้ไงเนี่ย ชอบอ่ะ <laughs> ก็มีแค่นี้ครับ เรื่องแบนเนอร์ ต่อไปครับ จะไปเรื่องต่อมา switch to a creative นานพอดี <laughs> ไม่รู้ทำไมไม่ได้ผล ไม่รู้เหมือนกัน ช่างมันเถอะ <laughs> เปลี่ยนเป็น creative แล้วครับ แล้วก็ต่อไปเราก็จะ มาดูตรงนี้นะครับ ปึ๊บ เรามี chest อยู่นะครับ ผมก็จะเอา นี้ก็ทิ้งไปซะ ทิ้งไปซะ แล้วก็จะเอา Diamond Sword Flint and Steel Spawn Creeper Spawn Scale Spawn Zombie นะครับ ปึ๊บ แล้วผมก็จะเปิดสวิตช์เข้ามา แล้วผมก็จะ Spawn Creeper ปึ๊บ แล้วกดปุ่มนี้ โป้ง นั่นอะไรนะ ฟ้าผ่าใช่ไหมครับ เมื่อกี้คือฟ้าผ่านี่เองครับ ในเวอร์ชันใหม่นะครับ 14w30a ครับ เราสามารถ spawn ฟ้าผ่าได้แล้วครับ สุดยอดจริงๆครับ โดยวิธีการก็คือ อย่างนี้ครับ summon lightning bolt นะครับ ตัว L ตัว B เป็นตัวพิมพ์ใหญ่ครับ แล้วก็ สถานที่ที่ให้มันเกิดนะครับ ก็ตามนี้ แล้วพอฟ้าผ่าลง creeper มันก็จะได้เป็น creeper ไฟฟ้านะครับ เดี๋ยวผมจะโชว์อะไรบางอย่าง ปึ๊บเดี๋ยวผมขอข้ามทิ้งซะ ผมจะเอา creeper ธรรมดานะครับ แล้วก็ skeleton ธรรมดา แล้วก็สั่งให้มันจุดไฟโป้ง ก็ไม่มีอะไรมากก็แค่ arrow แล้วก็บางทีก็อาจจะได้ บนนะครับ แต่ว่าถ้าคุณมี Charge Creeper ตูม รอให้มันเสร็จก่อน แล้วคุณ spawn skele มาปุ๊บ จุดไฟจึ๊บ ตูม โอ้อะไรอยู่ใน inventory นะ เห็นไหมเนี่ยมือผมถืออยู่เนี่ย น่าเห็นอะไรไหมเนี่ย นี่ เป็นการแสดงให้เห็นว่า กระดูก monster เราสามารถหาได้จริง ใน โหมด Survival แล้วนะครับแต่ว่ากว่าจะได้มานี่ก็โหก็ กลับมาแล้วครับแล้วก็เรามาต่อครับ สมมุตินะครับเอา arrow ออกไปเอา bone ออกไปเอา skeleton กลับมาตรงนี้แล้วก็ creeper นะครับผมจะเอา creeper ไฟฟ้าก่อนปึ้งได้ creeper ไฟฟ้าอีกแล้วนะครับ แล้วผมก็จะเอา creeper ไว้ข้างๆแล้วก็สั่งจุด แล้วผมก็จะสั่งจุดไฟชาร์จ creeper นี้ครับปุ๊บ ตูม เห็นไหมครับในมือผมนะครับมี creeper head แล้วนะครับนี่ เท่คุณก็เอาไปใส่ใน banner นั้นได้นะครับทำให้ banner มีหน้า creeper ได้ใน Survival นะครับ โอ้โหการจะได้มานี่มันช่างยุ่งยากลำบากแล้วเสี่ยงตายมากๆด้วยใครทำได้นี่เจ๋งจริงๆนะครับ ต่อไปเอา creeper head กลับออกไปแล้วครับแล้วก็ เหมือนเดิมครับเอา creeper มาฟ้าผ่าปัง แล้วก็ ซอมบี้ซอมบี้ซอมบี้เช่นเดียวกันนะครับ ผมไปสั่งมันจุดปุ๊บตูม นั่นเห็นบนพื้นไหมครับหน้าซอมบี้เองนะครับ นี่ปั้ง นี่นะครับคุณก็จะได้หน้า monster 3ชนิดแล้วครับ แล้วก็มีอีกชนิดหนึ่งนะครับซึ่ง มันเคยหายากครับและตอนนี้มันก็หายากเหมือนเดิมครับ นั่นก็คือเดี๋ยวผมพอดีว่ามันไม่มีไข่ตัวนั้นนะครับผมก็จะ summon skeleton คุณน่าจะรู้ ปึ๊กปึ๊กปึ๊กแล้วก็อะไรต่อนะ skeleton type โอ้นั่นเห็นไหมยังครับนี่ตัวอะไรครับ wither skele นะครับเดี๋ยวผมก็จะสอดอุ้ย ไปซะไปซะไปไกลแล้วผมก็จะมา spawn creeper ไฟฟ้านะครับปึ๊บโป้ง เสร็จแล้วนะครับแล้วก็เตรียมตัวนะครับ ปึ๊บ จุดไฟ ตูม เห็นไหมครับบนพื้นครับ หน้า Wither Skele ครับโอ้โห แล้วก็สามารถ หาได้ด้วยการทำแบบนี้นะครับ โดยการ ทำแบบนี้ <laughs> เข้าใจนะครับ พอ creeper ไฟฟ้ามันระเบิดปุ๊บแล้ว เราก็จะได้หัวนั้นครับต้องเป็น creeper ไฟฟ้าเท่านั้นนะครับเพราะ creeper ธรรมดาทำไม่ได้ ครับแล้วก็นี่คือ4หัวที่ เรา สามารถหาได้ใน Survival นะครับ เสียงเด็กครับเสียงเด็ก พอดีบ้านนี้มันมีเด็กครับ ไม่นะครับขออภัยด้วยครับ ก็ไม่มีอะไรมากครับก็ปุ๊บ ก็แค่ฟ้าผ่าครับ โป้งกี่รอบก็ได้ครับโป้งโป้ง มันแน่นอนครับโป้งโป้ง ถ้าคุณจะลองเล่นสนุกสนุกนะครับ villager นะครับ กับ pig นะครับ ปึ๊บคุณ เปิดประตูเข้าไปเอา villager มาแล้วก็ฟ้าผ่าโป้งกลายเป็น witch เลยทันทีนะครับ นี่คืออัปเดต 1.8 นะครับ และอีกอย่างนึงครับ pig อันนี้มันมีมานานแล้วโดนฟ้าผ่าโป้งกลายเป็น pigman แทนนะครับ และนี่คือผลของฟ้าผ่าต่อ monster ทั้ง 3 ชนิดนี้นะครับ ซึ่ง ไอ้ villager ตรงเนี้ยกับ pig ตรงนี้มันมีมาตั้งนานแล้วครับแต่ว่า ผมไม่เคยทำเท่านั้นเองก็ให้ดูหน่อยเผื่อใครยังไม่รู้นะครับ ก็สำหรับวันนี้ครับ 14W30 ก็คงจะหมดอยู่แค่นี้ครับคงไม่มีอะไร เพิ่มอีกแล้วนะครับ เพราะเพิ่มอะไรอีกก็เล็กๆน้อยๆหรือไม่ก็คอมมา อะไรที่ ผมยังทำไม่เป็นเลยนะครับ ไว้เจอกันใหม่คราวหน้าครับอย่าลืมครับใครยังไม่ได้ Subscribe ก็อย่าลืม กด Subscribe นะครับ เพื่อชม Minecraft นะครับ Snapshot ต่างๆนอกจากนี้ยังจะมี Minecraft Command ครับแล้วก็เล่น Survival Creative ด้วยนะครับ แล้วก็ ไว้เจอกันใหม่วิดีโอหน้านะครับสวัสดีครับ